แนะนำนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาขาตั้งเอาขาตั้งขึ้นนะครับ
ครับ
ปกติอะครับ ก็คือบิดสวิตช์กุญแจเหมือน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 ปกตินะครับ
อ๋อเหมือนรถน้ำมันนะครับ
เหมือนรถน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราจะเดินหน้าใช่ไหมครับ เราจะเห็นปุ่มกด push นะครับ เราก็กดตัวนี้เข้าไปหนึ่งครั้งครับ
ครับ หนึ่งครั้ง
ครับ ตอนนี้รถพร้อมเดินหน้าแล้ว
อ๋อ กด
ครับผมลองบิดดูนิดเดียวเบาๆครับ ลองบิดดู อ่า อันนี้รถออกพร้อมออกตัวแล้ว
ครับ
คราวนี้รถรุ่นนี้เนี่ยจะมีโหมดพิเศษอันหนึ่งก็คือเอ่อโหมดถอยหลัง
อ๋อ ถอยหลัง
ถอยหลังครับ เราจะกด R ค้างครับผม
อาค้างใช่ไหม
ค้างไว้นะครับ แล้วก็ต้องไม่ต้องกดค้างไว้เลยครับ
ค้างเลยนะครับ
ค้างไว้เลยครับ แล้วก็กดถอยครับ กดเอาเอานิ้วโป้งกดตัวโหมดฮะไม่ต้องกดตัวนี้กดเดี๋ยวพี่กดนี้ค้างไว้ก่อน
อ๋อ ตรงนี้อ่า
อ่าครับ แล้วกดนี้เป็นตัวถอย
อ๋อ แต่ก็ไม่แรงมากครับถอย
อ่าครับ ไม่แรงแต่ว่าก็เป็นตัวช่วยให้เราแบบ
อ่า ถอยง่ายขึ้นใช่
ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
รถก็ถือว่าอันนั้นนะครับ
ครับโอเค เดี๋ยวเราพร้อมมาแล้วนะครับ เราเดินหน้ากันเลยนะครับ เรากด push อีกครั้งหนึ่งครับ
โพสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผมพอครับ โอเค
ครับ
พร้อมแล้วไปได้เลย
ห้ารอบนะครับ
ไปได้เลยครับ
แวบเฮ้ยทำไมมันดึงกว่ารถฮอนด้าวะโอ้โหแรงแรง แต่ช่วงรถมันจะยาวกว่าของ Honda นะครับวันนี้ โอ้โห โหแรงใช้ได้เลยครับ ไฟหน้าก็ถือว่าสว่างนะผมว่านะ เพราะว่าจะอารมณ์เหมือน อาร์ วัน นะครับ ไฟหน้าครับชวบแวบโอ้โหผมว่ารอบมาไวกว่าของ Honda อีกนะ Honda จะมาแบบ ต้นๆนะ ต้นกลางอะไรเงี้ย แต่นี้มาต้นกลางเลย อันนี้มาทั้งต้นทั้งกลาง แต่ว่าของ Honda จะมาประมาณช่วงต้นนะ แต่ว่ากลางไปเริ่มหมดแรงละ นี่ก็ถือว่ามาดีครับ รอบต้นกลางได้ครับดึงพอสมควร มีรอบที่สามแล้วนะครับ ออกโค้งนี้ผมต้องได้เบาๆคันเร่งเลยมันถือว่าดึงพอสมควรนะรถไฟฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่เหมือนกันนะ E ศูนย์ หนึ่ง